วัดพระธรรมกายจัดงานบุญวันอาทิตย์โดยถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom และช่อง GBN เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนทางบ้านได้สั่งสมบุญผ่านระบบออนไลน์ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้สั่งสมบุญร่วมกันอย่างต่อเนื่อง วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นจัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของ Boonnews วันนี้วันจันทร์ที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าว Boonnews ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือทาง Facebook Boonnews TV ค่ะวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเริ่มต้นกันที่บรรยากาศกิจกรรมงานบุญที่วัดพระธรรมกายซึ่งได้จัดงานบุญวันอาทิตย์โดยมีการถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom และทางช่อง GBN เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทางบ้านได้สั่งสมบุญผ่านระบบออนไลน์ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ เมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายได้จัดงานบุญวันอาทิตย์
เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุด
โดยถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านแอปพลิเคชัน
ยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้ว
ZOOM และช่อง GBN เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนที่อยู่ทางบ้าน
ตั้งน้อมเพรียงกันนะจ๊ะ
ได้ร่วมปฏิบัติธรรมและสั่งสมบุญผ่านระบบออนไลน์
ยัมมหังสัมคโต
ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าได้กราบอาราธนาพระภาวนาธรรมวิเทศ
อิมินาสกามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์
ยามหังสุปฏิปันนัง
นำปฏิบัติธรรมตามเทปเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ
คโต
เพื่อให้ผู้มีบุญทุกท่านได้ชำระใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
อิมินาสกาเรนิ
ซึ่งในแต่ละวันใจของเรานั้นล้วนเผชิญเรื่องราวต่างๆมากมายทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน
ซึ่งพระสงฆ์ผู้ ใส ใจ
การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการชำระจิตใจ ปลดปล่อยวางเรื่องราวทางโลก พร้อมกับน้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อให้ใจเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่
แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา
ที่จะเกิดขึ้น
สะปะริวารานิ
จากนั้นจึงเป็นการประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ภิกขุสังฆัสสะ
สำหรับผู้แทนคณะเจ้าภาพที่เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
โอโณชะยามข้าพเจ้าทั้งหลาย
คือกัลยาณมิตรชุลีพรช่วงรังสี
ขอน้อมถวาย
และกัลยาณมิตรภาริดาขุนเนนพาณิชย์เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายเป็นภาษาบาลีและภาษาไทย
ภัตตา
ก่อนที่คณะสงฆ์จะให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ส่วนภาคบ่ายได้กราบอาราธนาพระมหาวุฒิชัยวุฒิชโย
ว่าตอนนี้โลกเนี่ยกำลังถูกทำลาย ทำลายทางด้านไหนบ้างสภาพแวดล้อม
ปริญญาธรรม 9 ประโยค ได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องธรรมะคุ้มครองโลก
มันมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นปฏิกิริยาเรือนกระจกอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมากมาย
ซึ่งในวันคุ้มครองโลกหรือ
นะ
Earth Day เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช
ตั้งแต่ปี 13 จริงๆเราเริ่มวงการมาแล้วล่ะที่ระดับโลกเริ่มทำกันแต่เราจะเห็นว่า
2513 โดยชาวอเมริกันกว่า
ไทยเนี่ยดูเหมือนเราก็พยายามทำแล้วนะ
20 ล้านคนเห็นความสำคัญว่าโลกกำลังถูกทำลาย
22เมษาเนี่ยก็มีทุกว่า
ทางด้านสิ่งแวดล้อม
เรานี่แหละคือต้นเหตุของปัญหา
ซึ่งเกิดภัยธรรมชาติมากมาย
นะแต่ว่า วิธีการแก้ที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ยรณรงค์อะไรต่างๆมันเหมือนแก้ได้ระดับห่นึ่ง
ล้วนเกิดจากมนุษย์ที่เป็นต้นเหตุของปัญหาตางๆ ฉะนั้นจึงมีการรวมตัวกันเพื่อปรับพฤติกรรม
นะ แต่ยังแก้ไม่ได้ทั้งหมด นะ วันนี้
จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งวันคุ้มครองโลก
เราธรรมะคุ้มครองโลกที่พระพุทธเจ้าบอกว่านี่แหละคือ
ซึ่งก็มาพล้องตรงกับวันสำคัญของครูบาอาจารย์ของเรานั่นก็คือวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อธรรมชโย
ธรรมะที่จะถูกคุ้มครองโลกได้จริงๆคืออะไรนะ ท่านก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายสุขธรรมสองประการนี้ย่อม
ซึ่งถือเป็นความพล้องที่ลงตัว
คุ้มครองโลก เดี๋ยวขยายความ
สำหรับวันคุ้มครองโลกหรือ
เพราะมันแปลซ้ำซากด้วยสารพัด
Earth Day ในปีนี้ทางวัดพระธรรมกาย
นะ
ขอเชิญชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลก
ก็ชวนกันกินละทีนี้ คนเนี่ยปกติอยู่ได้ด้วยปิตินะก็ชวนกันกินใหญ่เลยนะกินกินงงงี้ปรากฏว่า
ที่จะถูกบันทึกลงใน Guinness World Record
พอกินไปเรื่อยๆเนี่ยกายก็หยาบขึ้น
โดยการร่วมพิธีจุดประทีปแปลอักษรที่ใหญ่ที่สุดในโลก
กายหยาบขึ้นไปเรื่อยๆผิวพรรณก็เริ่มซางขึ้น พอผิว
บนลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์
พรรณซางขึ้นปรากฏว่าเกิดการเพ่งเล็งมองนะพระเจ้าให้ไปถามคุโรคนะคือถามพวกบรรดาเจ้าลัทธิต่างๆก็ได้คำตอบแบบหลากหลายเลยนะ
ผ่านระบบซูม และสวดมนต์ทำสมาธิเจริญภาวนา แผ่เมตตาสร้างกำลังใจ
ก็บูรณะกัสสปะ
มอบความรักความเมตตาต่อตัวเอง
ท่านมีความเชื่ออย่างนี้นะท่านบอกว่า
และปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งปวง
คนเนี่ยทำบุญหรือบาปเนี่ย ไม่มีผล
สร้างสันติสุขแด่มวลมนุษยชาติในวันคุ้มครองโลก 22 เมษายนที่จะถึงนี้
คือเราจะไปทำทานอะไรทำไปเถอะไม่ใช่เป็นการ บัญญัติเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงศีล ในพระพุทธศาสนาเราพุทธเจ้าเราจะพูดบอกว่าศีลคือ
เวลา 19 นาฬิกาพร้อมกันทั่วโลก โดยสามารถร่วมกิจกรรมทางซูมที่ www.zoom072.com
ข้อห้ามใช่ไหมเราชอบแปลว่า ศีลคือห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ผู้ผิดในกามอะไรเงี้ย ชัดๆคือพระพุ
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกสั่งสมบุญร่วมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบ ZOOM เพื่อให้พุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกได้สั่งสมบุญร่วมกันทางออนไลน์โดยภายในงานมีกัลยาณมิตรนิวัฒน์พร้อมด้วยกัลยาณมิตรประทินเลิศลัทธพรเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรผ่านระบบซูมกัลยาณมิตรเกษินีแก้วจันทร์และกัลยาณมิตรจินดาพรตังเป็นประธานนำกล่าวคำถวายยารักษาโรคผ่านระบบซูม กัลยาณมิตรพักบุญสูงและกัลยาณมิตรณฐารินเรืองวุฒิสานนท์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายข้าวสารส่วนกัลยาณมิตรอรุณกัลยาณมิตรนิดจงอธิมาศเป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันถวายผ้าไตรจีวรเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความรู้สึกปลื้มปิติที่ทุกท่านตั้งใจถวายภัตตาหารสั่งสมบุญสร้างมหาทานบารมีซึ่งเป็นบุญใหญ่
เชิญได้กลับเข้านั่งในพื้นที่นะครับ
นอกจากผู้ที่ทำบุญถวายภัตตาหารจะได้บุญแล้ว
เพื่อเตรียมรับพรพระเป็นลำดับต่อไป
ที่สำคัญยังเป็นการสืบทอด
และขอเรียนเชิญท่านฐานะบดี
ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปอีกด้วยเพราะอาหารที่ทุกท่านได้ร่วมถวายจะเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้พระภิกษุสามเณรได้มีพละกำลังในการศึกษาธรรมะ
ตัวแทนนำกล่าว และท่านฐานะบดี ที่มาทำบุญเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิด ซึ่งมีโบเป็นสัญลักษณ์ ได้ออกมารับของที่ระลึกจากพระอาจารย์ได้เลยนะครับ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้ทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาสั่งสอนญาติโยมให้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องไม่ผิดศีลธรรม
เรียนเชิญคุณ
และแม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะเป็นอย่างไร
วิริดา คุณลัลนา
แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการสั่งสมบุญสร้างบารมีของผู้มีบุญทุกท่านค่ะ
นิรัต ติโชติ คุณวิริดา นิรัตฐานิต คุณลัลนา นิรัตติ
ไปร่วมอนุโมทนากับกิจกรรมงานบุญดีๆของน้องๆเยาวชนในช่วงปิดภาคเรียนค่ะศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนค่ะณศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนโดยภายในงานคณะผู้ปกครองพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพรวมทั้งสาธุชนได้ร่วมกันตัดปอยผมแด่ธรรมทายาทด้วยความปลื้มปิติในบุญที่ได้เห็นบุตรหลานเข้ามาศึกษาธรรมะและใช้เวลาในช่วงปิดภาคเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองส่วนภาคสายนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีขอขมาและรับผ้าไตรจากผู้ปกครองและคณะญาติท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมด้วยความปลื้มปิติของคณะผู้ปกครองและคณะญาติรวมทั้งสาธุชนที่มาร่วมงานบุญครั้งนี้จากนั้นจึงได้ประกอบพิธีบรรพชาโดยนาคธรรมทายาทได้แปลแถวเข้ารับการคล้องอังสะจากพระอุปัชฌาย์เปลี่ยนผ้าครองในการเข้ารับศีลและขอสรณคมเป็นสามเณรผู้สะอาดทั้งกายวาจาและใจ เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรเรียบร้อยแล้ว ผู้ปกครองของสามเณรก็ได้ร่วมกันถวายบาตรแด่สามเณรใหม่ ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคน พร้อมทั้งได้ร่วมกันถวายปัจจัยแด่สามเณรสำหรับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชน ได้ใช้ช่วงเวลาปิดภาคเรียน บวชเป็นสามเณรศึกษาพระพุทธศาสนา ตามหลักไตรสิกขา ให้มีความรักความศรัทธาในพระรัตนตรัย ได้ศึกษาพุทธประวัติและหลักธรรม เช่นสัมมาทิฏฐิ กฎแห่งกรรม พระคุณบิดามารดา การฝึกสมาธิ ผ่านสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยเข้าใจง่าย อีกทั้งยังได้รับการอบรมดูแลอย่างใกล้ชิด จากคณะพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง ให้เป็นคนเก่งและคนดีที่โลกต้องการค่ะ เช่นเดียวกับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์ ก็ได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์ จังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช 2564 เมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา โดยภายในงานทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง เป็นภาชนะรองรับบุญ ในพิธีบรรพชาสามเณร จากนั้นเป็นพิธีตัดปอยผมจากพระอาจารย์และผู้ปกครอง แก่นาคธรรมทายาทด้วยความปลื้มปิติ ก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้ประกอบพิธีกล่าวคำขอขมาต่อผู้ปกครอง สำหรับพิธีบรรพชาได้รับความเมตตาจากพระครูอุดมวชิรกิจ เจ้าคณะอำเภอคลองขลุง เจ้าอาวาสวัดหนองเต่าทอง เป็นพระอุปัชฌาย์ได้ทำการคล้องอังสะให้แก่นาคธรรมทายาท และในการนี้ท่านได้กล่าวให้โอวาท โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า สามเณรมีบุญที่ได้มาบวชในยุคโควิดเช่นนี้ ให้สามเณรตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองให้ดี ฝึกปฏิบัติธรรม ปฏิบัติตามพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงที่ได้แนะนำสั่งสอน และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เป็นคนดีของพ่อแม่และสังคมต่อไป สำหรับสามเณรที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้มาจากโรงเรียนรอบศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร ที่ทางพระอาจารย์ได้เดินทางไปทำหน้าที่ครูพระสอนศีลธรรม จึงได้เชิญชวนนักเรียนให้มาบวชในช่วงปิดภาคเรียน เพื่อเติมบุญให้กับตนเอง และบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ ในส่วนของผู้ปกครองบางท่านได้กล่าวว่าลูกมาขอบวชเอง อยากจะบวช อยากบวชทดแทนคุณพ่อแม่ พอได้ข่าวว่าจะมีโครงการบวชลูกให้แม่รีบโทรมาหาพระอาจารย์เพราะกลัวว่าโครงการจะปิดรับสมัครไปก่อนทั้งนี้ผู้ปกครองยังกล่าวว่าเมื่อลูกได้มาบวชที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรอย่างน้อยปีละครั้งในช่วงปิดเทอมทำให้ลูกมีความประพฤติที่ดีขึ้นมีสมาธิควบคุมอารมณ์ตนเองได้ดีลูกใจเย็นไม่แข็งกระด้างยิ่งมาบวชทุกปีก็ยิ่งเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นและทุกกิจกรรมทุกขั้นตอนของงานบุญวันนี้ยังมาซึ่งความปลื้มปิติของผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่งค่ะ หัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสนะคะได้เป็นผู้แทนผู้นำศาสนาพุทธเข้าร่วมเสวนาในโครงการศาสนิกสัมพันธ์สร้างสังคมคุณธรรมรุ่นที่1ค่ะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาสได้จัดโครงการศาสนิกสัมพันธ์สร้างสังคมคุณธรรมรุ่นที่1โดยมีพระสมุสุชยามุนิเศรษโถหัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสผู้นำด้านศาสนาพุทธและนายอับดุลอาซิสเจมามะผู้นำศาสนาอิสลามพร้อมด้วยนายทวีศักดิ์ดาโอได้ร่วมเสวนาด้านการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมของชาวนราธิวาส ในการนี้พระสมุสุชยามุนิเศรษโถหัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวในที่เสวนาเกี่ยวกับเรื่องการอยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรมในอดีตที่ไม่ว่าเชื้อชาติไหนศาสนาใดก็อยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุขซึ่งมีศีลเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขและการจับดีก็ทำให้ทุกคนมีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันส่วน5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยจะส่งเสริมให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราไปติดตามภาพกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศกับคุณสุชาดาทองมาลัยในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ World News นะคะ ซึ่งเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปติดตามรับชมกิจกรรมงานบุญของผู้มีบุญในต่างประเทศ ที่ส่งภาพดีๆให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกัน เราไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีถวายกองทุนปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2564 วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีถวายกองทุนปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน โดยพิธีกรรมในภาคเช้า คณะสงฆ์และสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์ ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรวรไทยประเสริฐ คณะสงฆ์สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคล ผู้แทนประธานนำกล่าวน้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ สำหรับพิธีกรรมภาคบ่าย คณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมร่วมกัน และประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองทุนปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรเพิ่มพูน กัลยาณมิตรพวงพิกุล จันทวงศ์ พร้อมกันนี้ท่านประธานและสาธุชน น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนเดินทางไปยังสวนสาธารณะบริเวณใกล้วัดเพื่อทำการปล่อยปลา อย่างความปลาบปลื้มปิติให้กับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญนะคะกับที่วัดพระธรรมกายแคนซัสด้วยค่ะ และเช่นเดียวกันกับที่วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันที่ 11 เมษายน ซึ่งตรงกับวันพระ 14 ค่ำเดือน 5 วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่น จัดบุญพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ในพิธีพระภิกษุพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้ใสหยุดนิ่ง และคณะสงฆ์สวดธรรมนิยามสูตร ตามด้วยผู้มีบุญร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรจีรนาอาเซกาวา พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรปาริชัดคมตะ และกัลยาณมิตรโสภาชัตมาศ พิธีกล่าวคำถวายปัจจัย 4 ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรออนอุมาโมกิ และกัลยาณมิตรวิภาซาโตะ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ สำหรับพิธีบุพเปตพลี นอกจากจะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ บุพการีที่ล่วงลับไปแล้ว ยังแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่งดงามอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่ายอดนักสร้างบารมีทุกท่านก็ยังคงมุ่งมั่นในการสั่งสมบุญกุศลกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เมื่อรับชมภาพแบบนี้แล้วนะคะ ก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านก็ปลื้มปิติใจไปด้วยกันค่ะ และช่วงนี้ World News หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
และในวันนี้นะคะบุญนิวส์ก็มีสถิติ 10 อันดับของการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทั้งในระดับประเทศและในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดใดบ้างนะคะที่ติดอันดับท็อป 10 ในวันนี้ค่ะ สำหรับ 10 อันดับในประเทศอันดับ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับ 2 จังหวัดเลย อันดับ 3 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 4 จังหวัดสุรินทร์อันดับ 5 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับ 6 จังหวัดนครราชสีมา อันดับ 7 จังหวัดสกลนคร อันดับ 8 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 9 จังหวัดร้อยเอ็ด และอันดับ 10 จังหวัดสิงห์บุรี ส่วน 10 อันดับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ อันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 14 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 7 อันดับ 6 นครหลวง 9 อันดับ 7 นครหลวง 16 อันดับ 8 นครหลวง 17 อันดับ 9 นครหลวง 12 และอันดับ 10 นครหลวง 11 ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการซูมมุ่งสู่ 6 ล้านซูมวันนี้ค่ะบุญนิวส์ก็มีผังรายการที่น่าสนใจมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบเพื่อที่จะได้ร่วมพิธีกรรมงานบุญผ่านซูมกันค่ะ เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีกฎแห่งกรรมโดยสังเกตช่องกองต้อนรับสาธุชนพบกับ case study ที่มาพร้อม Q&A จากพระอาจารย์รับชมได้ที่ www.zoom072.com/cv/5 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีห้องสำนักปริยัติธรรมพบกับรายการบาลีวลคำจากสามเณรโดยหมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายรับชมได้ที่ www.zoom072.com/bs/10 Meeting ID 990 0420 3635 Passcode 072 เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกามุ่งสู่ 6 ล้านซูมในวันคุ้มครองโลกช่องสาธุชนทั่วไป /1 ร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพระภาวนาธรรมวิเทศเข้าซูมได้ที่ www.zoom072.com/1/1 และเวลา 20 นาฬิการับฟังธรรมะจากพระครูธีรยานวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพุทธบาหลี สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ช่องสำนักกัลยาณมิตรสากล นครหลวง 6 เข้าซูมได้ที่ www.zoom072.com/n6/1 Meeting ID 914 7337 9969 Passcode 072 โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านด้วยนะคะ และขอเรียนเชิญเจ้าภาพสาธุชนทุกท่านค่ะ ร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ทุกวัน ในเวลา 10:30 น.ถึง 11:10 น.วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์ ร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูมได้ที่ www.dmc.tv/2564 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0876556242 0842369951 ค่ะ หรือที่ 028311000 นะคะ และในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แบบนี้นะคะ ฝากเน้นย้ำถึงพระภิกษุสามเณรและสาธุชนผู้มีบุญที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดทั้งในและต่างประเทศค่ะ ได้สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดช่วงกิจกรรม และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ทางช่อง GBN รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางเว็บไซต์ gbnus.com หรือทาง Facebook Boonnewstv ค่ะ วันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยพุทธภาษิตบทที่ว่า สัพเพสังสหิโตโหติ คนดีบำเพ็ญประโยชน์แก่คนทั้งปวงค่ะ วันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ